สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยมี มาดัดแปลงตัวที่เป็นตัวตั้งเจาะเนี่ยตั้งระยะความลึกเนี่ยบางทีเป็นพลาสติกนะครับสำหรับ แท่นสว่านตัวเล็กๆที่ มีในท้องตลาดหรือว่าที่เราเคยจำหน่ายไปเนี่ยบางที ตัวแท่นตัว ตั้งความลึกเนี่ยแตกเพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมมา ดัดแปลงใช้ไม้ใส่เข้าไปดูแข็งแรงขึ้นเยอะเลยครับเดี๋ยวไปดูการดัดแปลงนำไปใช้งาน ในคลิปของเราเลยครับ ครับถ้าเกิดว่าในคลิปที่ต่อจากนี้ถ้าท่านสนใจสินค้าของเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเราตามที่ขึ้นเลยนะครับหรือจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าจะไลน์ก็สั่งซื้อสินค้าสินค้าที่เห็นในคลิปมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ครับตัวนี้มันก็จะล็อกเข้ากับตัวคอของสว่านนะครับนี่ฮะสำหรับตัวเล็ดบางรุ่นเนี่ยมันเป็นพลาสติกนะครับหรือไม่ก็เป็นวัสดุที่ไม่ค่อยแข็งแรงตั้งความลึกตรงนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำเป็นไม้ดีกว่าอย่างน้อยไม้ก็ยังแข็งแรงกว่าตัวพลาสติกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับเดี๋ยววันนี้ผมใช้ไม้ไม้ยางพาราก็ดีไปอย่างเหนียวดีนะครับความเหนียวถ้าไม้เนื้อแข็งอาจจะแข็งเปราะนะครับแต่อันนี้มันเหนียวด้วย เดี๋ยวความหนาตรงนี้ใช้สักสิบมิลนะครับถ้าท่านมีอะคริลิกหรือว่าเป็นโลหะยิ่งดีนะครับแต่อันนี้เรา ดัดแปลงกันนะครับผมก็เลยวาดลงไปนะครับแบบ ประมาณนี้นะครับ ไม้เหลือเดี๋ยวทำเผื่อไว้อีกสักอันหนึ่งนะครับเผื่อเสียหรือยังไง อันนี้ก็กึ่งกลางนะครับ ครับอันนี้จุดสำคัญก็คือจุดที่เป็นระยะที่เราจะฝังตัวน็อตนะครับตัวตั้งความลึกนะครับตรงนี้ผมวัดจากระยะ center มาเนี่ยได้เท่าไหร่แล้วก็ขีดเส้นอันนี้ผมวัดได้สี่สิบสามมิลนะครับจากขอบ center มาถึงรูที่เราจะเจาะตรงนี้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็สองรูนะครับเดี๋ยวเราก็เอา จิ๊กซอว์นะครับเดินหรือไม่ก็จะจิ๊กซอว์ก็ได้ band saw ก็ได้นะครับเดินตรงนี้นะครับ เดินครับสำหรับรูเจาะตรงนี้นะครับใช้ดอกสี่สิบมิลตรงนี้ผมใช้ hole saw ทุกอย่างเรามีจำหน่ายนะครับไม่ต้องกังวลสำหรับดอก hole saw มีหลายขนาดให้เลือกอย่างเงี้ยร้อยกว่าบาทนะครับร้อยร้อยห้าสิบสี่สิบมิลเจาะบานพับถ้วยสี่สิบมิลก็ได้นะครับตัวนี้ ครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่เราใช้อยู่ก็จะเหมือนกันครับตรงนี้ตั้งความลึกไม่ได้เพราะว่าตรงนี้พลาสติกมันแตกไปแล้ว พอดีกันเลยครับเดี๋ยวทำตัวนี้ด้วยเลยนะครับ ครับตัวนี้เราใช้อยู่นะครับก็ใช้ใช้ได้นะครับเรื่องคุณภาพเรื่องอะไรไม่ต้องกลัวนะครับพวกสว่านเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นดอกเจาะของเรา แต่ความจริงดอกใหญ่เนี่ย ระวังมอเตอร์ไหม้นะครับอันนี้เกินกำลังไปนิดนึงแต่เดี๋ยวผมจะปรับให้ใช้ความเร็วรอบที่ต่ำเหมือนขับรถเกียร์ต่ำนิดนึงจะได้ได้กำลังเยอะๆหน่อยนะครับ ครับเดี๋ยวใช้เกียร์ต่ำนิดนึงอ่าจะได้มีกำลังเยอะหน่อยนะครับ ค่อยๆกดนะครับเพราะว่าอันนี้ดอกใหญ่นะครับ มากบางทีไปไม่ไหวสว่านมอเตอร์ไหม้นะครับ เนี่ยครับไปไม่ไหวต้องยกครับ ครับเดี๋ยวเราก็ใช้แบนซอนะครับ กินไปตามโค้งถ้าท่านมีจิ๊กซอก็ใช้จิ๊กซอได้นะครับวันนี้มีเอาแบนซอมาออกคลิปกันบ้างนะครับ อันนี้ต้องบีบให้ยุบตัวได้นะครับ ให้แน่นอาจจะเปิดร่องให้กว้างนิดนึงก็ได้ครับ อืมครับบีบพอไม้จะให้ตัวได้อยู่แล้ว อ่านี่ครับให้แน่นนิดนึงครับ ครับเดี๋ยวเราก็เจาะรูสำหรับใส่ตัวตั้งความลึกเนี่ยนะครับ ไปเลย นี่ท่านจะหาน็อตเท่าไหร่มาก็ได้อันนี้ผมได้เป็น เอ็ม หก มานะครับ ตรงนี้นะครับ เอ็ม หก ใส่เข้าตรงนี้นะครับ ครับอันนี้เราก็ใส่ เอ็ม หก หรือถ้าเป็นน็อตเก่าของเขาถ้าท่านยังเหลือนะครับตัว stopper ตัวนี้ก็เจาะรู อันนี้เราแล้วแต่ท่านมีน็อตตัวไหนแต่อันนี้อันเก่าของเขานี่หายไปแล้วอันนี้ผมใช้น็อต เอ็ม หก ช่วยหรือว่า เอ็ม แปด ถ้าท่านมีน็อตตัวไหนก็เล่นได้หมดเลย แล้วเมื่อกี้นี้ลืมไปว่าระยะ ตั้งตรงนี้มันลง stroke มาลึกเหมือนกันนะครับต้องใช้น็อตยาวผมก็เลยใช้พวกน็อตหกนิ้วนะครับตัวนี้ครับอันนี้สามหุ่นหกนิ้วหรือว่าเป็น stud เอามาตัดก็ได้ตัวนี้หกนิ้วนี่คันนี้สบายเลยนะครับ เอาละครับทีนี้แหละครับก็จะได้แล้ว เอาละครับได้แล้ว ครับทีนี้ปัญหาก็คือหัวจับตรงนี้มันใหญ่ใหญ่กว่าตรงคอนะครับเนี่ยเข้าไม่ได้ ก็ต้องเอาออกเอาออกพวกนี้เป็นระบบ taper ทั้งหมดนะครับ เราก็สามารถส่งออกได้เลยนะครับตรงนี้ taper เนี่ยมันจะรักษาศูนย์นะครับถ้าเป็นเกลียวบางทีมันจะไม่ center นะครับ ครับเดี๋ยวใส่กลับเข้าไปใหม่นะครับอ่าเราก็ล็อกเข้าไป อันนี้ใส่สเกลอันนี้ผมใส่น็อตไปสองตัวเพื่อให้ล็อกกันคลายบางทีเราเจาะแล้วมันสั่นมันมันจะหมุนลงมา อ่านะครับเราก็ใส่เข้าไปเสร็จแล้วตรงนี้เราก็มีตัวเมียคอยล็อกนะครับ ตัวนี้เป็นชุดล่าง นะครับคอยล็อก เดี๋ยวใส่แหวนไปตัวหนึ่งนะครับ นี่ก็ใส่ตัวอัดแน่นเข้าไปนะครับ ครับนี้เราก็ตั้งความลึกได้แล้วได้เท่าไหร่เราก็ ล็อกกันเนี่ยครับมันจะได้หมุนจากระยะนี้นะครับอ่าลองดูนะครับ อ่าเจาะ เจาะครับ อ่านะครับมันก็จะมาชนนะครับ แค่นั้นเองเนี่ยครับตรงนี้ก็จะแข็งแรงขึ้นแล้วตรงนี้จากเดิมทีที่เป็นพลาสติกนะครับตัวนี้ ก็จะเปลี่ยนเป็นไม้นี่ก็แข็งแรงแล้วท่านก็เจาะได้สบายแล้วครับ หรือจะดูจากสเกลนี่ก็ได้ครับว่าตั้งระยะเอานะครับเท่าไหร่ก็ ดูได้หรือจะเอาตัว stopper นี้เป็นหลักก็ได้นะครับ ครับผมก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์นะครับบางครั้งเนี่ยอะไหล่ของเราบางบางตัวก็ไม่ไม่มีมีไม่ครบเพราะว่าเยอะมากครับบางทีแต่ถ้าทำแบบนี้ดัดแปลงได้อะไรได้แล้วก็จะได้ได้ดีกว่าอะไหล่ตัวที่เป็นพลาสติกของเขาด้วยซ้ำไปนะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์นะครับเดี๋ยวผมมีคลิปหน้าดัดแปลงอะไรตัวเป็นสปริงอะไรนี่เดี๋ยวมีกันอีกนะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม